โอ้พี่ดิบ่อนแล้ว
กินเนาะเอาไปให้ยายใส่ตู้เย็นเอาที่นี่อยู่หั่น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ ครับผมพ้อกันอีกแล้วครับ ช่องเกษตรกรลูกไทบ้าน มื้อนี้อยู่ทงครับ นี่ พอดีมาบ้านแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าครับ ก็เลยสิมาเอาปลาครับ เอาไปแล้ว บ่เว้าหลายยายห่างครับ ไปเบิ่งปลา
ปลาจาระเม็ด
ปลาหลายอย่างครับอยู่ในนี้ครับ นี่ครับ เป็นเถียงนะ ยื่นออกมาในสาครับ บรรยากาศ พ่อเฒ่าหว่านปลาให้ครับ
เพื่อนเนี่ยเขาจักมาถึงเขาอยู่ จักทานแล้วมันพอเอาแล้วมันที่ทานหาทาน
โอ้พี่ดิบ่อนแล้ว
เนี่ยก็เนี่ยครับขาดเนาะ
นี่ครับ เป็นเถียงครับ ยื่นออกไปในสาครับ นี่ บรรยากาศ แต่นอนเว้นนี่ครับ บ่อนแล้ว บ่อนแล้ว มื้อนี้พาเบิ่งปลาครับ พู้นน่ะ นี่ครับ หว่านแหลงไปละ วันนี้ก็สิลงงุมเอาครับ นี่ปลาหยังแน่พ่ออยู่นี่
นี่คือปลา
ปลาจาระเม็ด ปลาค่อ
ปลานี่ปลานี่เบิดละ
มีทุกปลาผสมผสาน
โอ้ คันแหเขาหว่านมาเดี๋ยวหาขึ้นรถ
นี่พ่อเฒ่าหว่านครับ ลูกเขยนั่งเบิ่ง <laughs> โอ้โห พี่ เดี๋ยวซูมครับ นี่ ได้แล้วครับ อยู่ในแห ตัวบักใหญ่เลย เข้ามาเบิ่งอย่าลืมนะครับ กดติดตามให้กำลังแรงใจครับ เกษตรกรลูกไทบ้านครับ ลูกในบ้านหว่านในสวนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเหมือนเดิม
เอาอ้วนไปเก็บ
โอ้ มันบ่อนนะ เอาเป็ด เธอมาจับให้เขา เขาสิลงไปอันนี้ พี่ โอ้ เหลียวเห็นเลย เป็นโตเลยพุ้นนะ นี่ครับ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ ตกซะนะ
พักไปก่อนก็ได้
พักได้ไหม
ค่อยไปอัน
ปลาเก่า
บอกพ่ออยู่ เอาจาระเม็ดนี่ไปลงพุ่นดอก
อ๋อ ตัวใหญ่อยู่
บักหลายเลย ปลาปีเดียว ปล่อยปีกาย ปีนี้ก็เอาลงไว้อีกอยุ่นบ่ครับ
ว่าสิเอาลงซานเพราะเอาลงว่าสิเอาปลาดุกลง
โอ้ผมเลี้ยงกันข้าวเดียวนึงไหมอยู่นั่นตัวใหญ่เติบแล้ว บักไม้ก็หลายตัวนี้
อืม บักหลายเลย
โอ้บาทเดียวครับ
<laughs>
สุดยอด
บ่มีเผาดิก็มีเผากันวะ
หว่านเที่ยเดียวดินี่
บาทเดียว
เต็มคุ โอ้เนี่ย
อืม
เอา กินที่เพิ่ม แง่แต่แง่กันขาดิ เอายัดลงในถังเลยลูก
โอ๊ยโอ๊ยเหี้ยออกแล้วนะ
มันน่ะก็ไม่มีกินนอกกันไปใส่ตู้เย็นไว้จะสาดถ้าเกิด
เชื่อเดียวครับ สุดยอด
<laughs> บาทเดียว เต็มแห
ตัวบักไง นี่
กินเนาะเอาไปให้ยายใส่ตู้เย็นเอาที่นี่อยู่หั่น
โอ้
บาทเดียวครับ
ตัวใหญ่เลยอะ
ว่านแหเชื่อเดียวโอ้คือดินดีวะ โอ้มีอย่างหลายคลิปนี่ข้ามมาเบิ่งป่าครับ มาเอาปลา ต้มผัดแกงทอดเลยทูแนวปลาจาระเม็ด ตาต้องบังแล้วก่อนเพราะว่ามีกลางหลาย
ปลาสามรสนะ
เอาไปเฮ็ดปลาราดพริก
ปลาละปลาราชิก
แซ่บ บ่ปล่อยขึ้นหรอซุ่มตัวน้อย
ว่าไปกินรถ
มันคือหลายแท้
เอาไปรถ
บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ถ้ามาเบิ่งป่า กะ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะก็ได้เที่ยวเดียวครับเกือบเต็มคุ พ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืม เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็มาเบิ่งให้กำลังแรงใจครับ ช่องเกษตรกรลูกไทบ้านครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ